ทุกคนวันนี้เราก็มีโอกาสดีนะ,ะเรได้เดินทางไปลิ้นทางลาวไตนะ่เนาะไปแคนจมบัซซักซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาทอ,อ่สนามบินสากนานะุนฟ้าไตเนาะเราจะมาเช็คอินแล้วก็ขึ้นยนต์ไปลงที่สนามบินปักเซ็เนาะครับจ,นะจ,จริงนะ เียขอ้องแรมอะไรก่อนไม่เที่ยวเลยู้ดกันนะเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปเซ็กอินนะแล้วก็ขึ้นเครื่องน่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณสมายนันหนึ่งโอเคเอเรืเ่องอยไ

ตอนนี้เอาเช็คอินได้แล้วนะไปเพียงนนะเดี๋ยวไปรอ,อขึ้นเครื่องขึ้นอยู่สันซอฟไปสันซอฟเ์ย <Okay. Yeah. S 2> ั่วทัักที่นั่งท่าเนี่ยเท่านะั้นั่งท่าเพิ่งสมองนะเก็บสมองออกอยับฮอกตอนนี้ยับเพียงเดียว ทุกคนยมขึ้นเครื่องหละต้องมารุ่มหนัก,นกมาห้าเครื่องมือกลมือมือกลมืออาซีมใายแล้วครับตาก็ได้ ซื้อโงผักโตที่ด้านหน้าของทางถึงไว้บนเก่าและเปิดความต้านผมเยี่ยมด้วยเพราะเขาควรใช้ทานที บินบักเซ่แล้วเดินทางมาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสักค้ังนี้ตอนนี้มาฮอดสนามบินบาร์เซ่ ออกจากออกจากสนามบินนี่เราจะน่าจะไปเทีเ่ยวรอเทีเ่ยวโตน่าจะไปเทีเทเทเเ่ยวเที่ยวทัสเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปกับทัวร์นะกับทีมงานเดี๋ยวเขาจะพาไปน่าจะไปทัดทัดทัดฝาดเนี่ยนี่แหละจากยาน,นี่แหละเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะขึ้นรถทัวร์กันแล้นนะ ไปอกน้อมด้อมองแม่กันมองกัอยาตงตอนกังเวทที่ผมตั้นตอนกังคืนที่ผมยาวได้หล่ะผมตั้นไรนมอลมเกิดญิงนี่ไอ้หมูบ่อ ได้ทรายเป็นยอดทายได้เจ้าถ้าทรายได้ได้ตุ้ดอี้ถือว่าเป็นยอดมนุษย์อุนตาแมนพูเดงแม่นอนละขะของเราที่แพ่ยังว่าเป็นอุตาแมนเธื่อมลอแรงสามมาติดต่อได้ทั้งสคนนี้เลยเแล้วปรหม่ยความมาที่ได้ไงไงได้เจ้าเท่กับบญญาาดามลมกันได้ในเจ้าเขายน้องอรโดย้ปุ้วอห้องบนได้บอน้องมาสี ยิ่งเอืองอายเลยเด้อถ้าเอาเดิน,นมาเองน,นี่บนระิเวณดำเนี่ยนะนองจากที่เดินทางมาประมาณ30นาทีนะเอามาฮอตบริเวณน้ำตกทาร์สฟานเนาะทางน้าด้านน้านี่จะมีะมีทานไข่เครื่องนะเครื่องเป็นคลองที่ระลึกเครื่องฟ้าเครื่องตอนนะโ <Okay. S 1> อเคด้านนี้นะจะเป็นทางเขาน้ำตกทาร์สทาร์สฟารนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวของเขาไปทางในเดี๋ยวเขาไปบริเวณน้ำตกทางนี้โอ้โหตรเย็นเลยอากาศตดดีเลยสุดยอดอากาศดีขะนาะด บรรยากาศคล้ายๆปลาดงดิบนะเย็นขนาดเลยปลาดงดิบมันมีสะเมปะปลาดงดิบใกลจังเลยมันกระสุกนะ,ะไปไปทางไหนไปทางไหนน้ำตก,าตกอากาศทางนี้เลยมีเป็นผู้นำทางได้ม,มาได้เได้ยินละได้ยินเสียงน้ำตกละไกลละแสดงว่าไกลละ น้ำตกตัวนี้เป็นน้ำตกที่ซุ้ที่สุดในลาวมั่งป่ะแม่นะโอเคเจ้าก็อยากโดดลงไปลินเด้หรอโดดไหมเสียงเลยเอ้ยโอายโอ้ยโอ้ยโอ้ยดอ้ยโอ้ยได้ยโอ้วโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ เลยบรเเ็นลุ่มเลยสุดยอดความงามเห็นป่ะไม่เห็นเละงตรง้า้ลนงงเนาะลงไม่ลงเ้ยไป้งจาที่ขอบไปยุ่แม่น่งไยูวหัวตาุง โอ้คือมันเป็นคนไปเก็บจไปลิ้นนำใช่ไหมสุดยอดอไหมนั่นเน่เจอไทยเบี้ยวให้เปิร นี่บ้านฝากรีสอร์ทโอเคชอบเจ้าหมื่นร้อยเดี๋ยวอาไปอีกจุดหนึ่งนะมันนี่สบายดีอ่าสบายดีสบายดีพี่เพื่อเสาร์เด็ดวันนี้เฮากับบาเดียวข่าวบาจุดนี้จิจะเห็นจะเห็นวิวดีกว่าจุดเมื่อกี้เลยมาสับปะรเออแม่นจุดนี้

โตัดต right? ัดตัดนี่แหละเป็นตัด like, ท so ี่สูงที่สุดในลาวเลยรไปครัประมาณร้ลอยแปดสิบปลายแม่นนันละลุ้นนี่จะมีสลิงมีสลิงพเลยนเจ้าิโกาขี้รอกเจียบเนาะเก้าร้อยจซอโรมเ้าร้อยเามาร์ตอขี้ไปเน่ยนะเก้าร้อยอา้อเ

เดี๋ยวเขาออกไปจุดเดือน,นะไปกินข้ากันเพ,กเ,เพราะว่าไก่เขาบอกว่าน่าต้องกลับไปกินเขา้าวนะ่ะเขาเพิ่นนัดอ่าบอกให้ไกล1ดโมง15นะ่ะตอนนี้11โมง13แล้วเนะ่ล่าไม่ละ11โมง13เขาต้องได้กลับไปขึ้นรถนล้วเดี๋ยวนะเขาเจะเอาถาเข้ามาน้ำลายคนโอเคอนี่ไก่คนงามสบายดี <laughs> อีกแบบหนึ่งสะินะสวยงามสวยงามขนาดเลยนี่มันยูไกยขนาดประมาณไล่ลอยเมตแต่ว่ายที่น,น้ำุกชัดคนงามเลยความสูงมากโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นรถราคาไปกินเคากเนาะไปกินเคาเกาเ,าาาเดี๋ยวไก่เขาจะพาไปไปกินเคากเอาไปกินเคากนะ Giờ phải chiếc chút đây chồng Phải vạ gắn mày